ก็แฮสิดีช่วยผมนุ่มสลวย สวยนี่นะนุ่มดูมีน้ำหนักดี ก็แฮสิบำรุงผมให้ดูสวยทำให้ผมเงางามด้วยเธอผมสวยได้ด้วยโกแฮ เธอจึงสวยดี
ที่นี่ยังมีแบ่งสองแบ่งสีกันอยู่ไม่โยมยักคิ้วก็พอโยม
แน่
โยมอย่าแบ่งสีกันมากตั้งแต่โยมแบ่งสีกันอาตมาทำงานลำบาก
ยังไงล่ะครับ
อาตมาใช้ย่ามเหลืองมาโดยตลอดโยม
แน่
แต่ก่อนนี่สารภาพอาตมาเนี่ยเหลืองล้วนๆนะ
อ่า
สะพายย่ามเหลืองลงใต้
เป็นไงครับ
คนใต้ชอบมาก
ชอบเลย
ปีร่วงปีร่วงสะพายย่ามเหลืองถูกต้องนะครับถูกต้องแล้ว
อืม
แสดงว่ามีวิสัยทัศน์ในการเลือกสี
อืม
ฉลาดเราก็เป็นว่าที่ด็อกเตอร์
ครับ
คนใต้รับย่ามเหลืองด้วยความชื่นชมไอ้เราก็ชอบย่ามเหลืองเป็นการส่วนตัว
ครับ อืม
เจอแสงเจอแดดแล้วมันผ่องสะพายยามเหลียงของอีสานบ้านตะของโยมเอ้ย
เป็นยังไงล่ะ
สะพายย่ามเหลืองของอีสานบ้านตัวเองโยมเอ๋ย
โอ้มีแปลอีก
ภาวนาฮาเฮหลวงพี่สมปองอันนี้โปรโมทรายการ
อ่าแน่
พอเห็นย่ามเหลืองปั๊บชะงักเลย
ช่างงักทำไม
มาตีมือหยอกล้อเรารู้ว่าเราเป็นพระอารมณ์ดีโกรธใครไม่เป็น
อืม
มวยหลวงพี่สมปองครับ
เป็นยัง
มันบ่เป็นแนวนะครับเดี๋ยวมันบ่เป็นแนวนะครับนี่
อืม
จะเป็นแนวครั้งแนวเนี่ยหลวงพี่สิมาใส่ย่ามเหลียงจังไดเฮาเป็นคนอีสานสิดีสิซัวกัดแดงไว้ก่อน่
อืมเป็นยัง แน
คนมีพระคุณกับเฮาเด้
มี นั่น
มีทวงบุญคุณเล็กน้อยรู้ว่าคนอีสานในเรื่องบุญคุณนี่เป็นเรื่องใหญ่
ครับ <laughs>
อาตมาก็ไม่อยากให้โยมทะเลาะกันโยม
ยังไงครับ
ไม่อยากเสียลูกค้า
โอ้ยโอ้ยลูกค้าญาติโยม
ลูกค้าคือใครรู้ไหมจ๊ะเผื่อใครทำธุรกิจการค้า
ครับ
ลูกค้าคืออะไรจ๊ะคือใครจ๊ะ
คือใคร
พระเจ้าเก่ามากเป็นการตลาดที่เก่ามากลูกค้าคือบุคคลสำคัญในครอบครัว
นั่นเนี่ย เออ
อยากให้คนสำคัญในครอบครัวได้รับสิ่งดีๆ
ครับ
เหมือนของเราเนี่ยแหละโกแฮเห็นไหม
โกแฮแน่นอน
โอ้โหเห็นไหมใช้แล้วผม
นี่ผมจะเป็นอย่างนี้โกแฮนะ
สรุป
ไม่นี่ผมแต่
ก็เป็นมาอย่างนั้นตั้งนานแล้ว
แต่ก่อนไม่มีใช้โกแฮดีขึ้น
เอ อ คนใช้เยอะมากทุกคนทุกท่าน
เนี่ยคุณนายนี่ก็แปลกเอาพรีเซนเตอร์นี่มาเป็นพรีเซนเตอร์โกแฮนะเนี่ย
ครบแต่ละคน
เนี่ยคุณ
ครบพระอย่างเงี้ยดูสิเนี่ย
โอ้โหแล้วแล้วเนตตี้เป็นไงผมไม่มีเลยเนตตี้
ผมเพิ่มก็ไม่มี ไม่ไม่ไม่แต่ก่อนอาตมาไม่ก็ไม่เคยได้ใช้ว่าเป็นพระพระบ้านนอกพระซอกกราวต
ครับ อืม
ั้งแต่ไปใช้โกแฮคุณนายถวายไป
ถวายไป
แต่ก่อนเนี่ยโอ๊ยไปบรรยายบางทีตื่นขึ้นมาเนี่ยผมยุ่งพันกันมากเลย
อุ้ยขนาดนั้นเลย
พอใช้โกแฮโอ้นวัตกรรมไล่ล่าสุดของเส้นผม
โอ้โห โอ้โหเอา
เอาตอนนี้ต่ออาตมาไม่อยากให้โยมทะเลาะกัน
ครับ
ก็เลยเปลี่ยนไปใช้ย่ามม่วงอยู่ช่วงหนึ่ง
โอ้ยาม่วงก็เคยใช้เหรอ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในในย่ามม่วงก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับนี่เลย
วันนั้นก็ลงสนามบินเชียงใหม่
แน่
อย่าดึงออกมามันมีอุปกรณ์เยอะ มีซีดีเขาถวายมาเยอะ เป็นซีดีต้นฉบับภาวนาฮาเฮไม่ใช่เขาเรียกต้นฉบับ master แหมต้นฉบับ
อ่าแผ่น master
อ่าอาตมาก็เลยลงสนามบินเชียงใหม่ผู้ชายสองคนยืนคุยกัน
ครับ
ไม่แน่ใจผู้ชายจริงหรือเปล่านิ้วงอเหลือเกินเจอปั๊บสะกิดกันเลยไหม
อืม สะกิดว่าไง
อุ้ยพระมหาสมปองในตัวเธออ
นั่น
ุ้ยถ้าชายาม่วงด้วยถ้าเป็นพวกเราหรือเปล่าถ้าเป็นหรือเปล่า แหมก็มีผู้ชายสีม่วงมีพระสีม่วง
เออ
เดินสำรวมก้มหน้าไม่มองเขา
น่ะ
กลัวเขาทักจะรอดเหรอออกโทรทัศน์กลายเป็นพระสาธารณะไปแล้วหลวงพี่สมปองใช่ไหมฮะเจริญพรจ้ะหลวงพี่เคยดูมันรักข้ามคลองไหมฮะ
แน่นอน นะ นะ
อาตมาเป็นพระเป็นเจ้าโยมอาจจะไปอาตมาจะไปดูหนังดูละครได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
หลวงพี่ดูอะไรฮะบันไดดอกรักมงกุฎดอกส้มดอกส้มสีทอง
โอ้หนักกว่าโยม
กระบือบานแมมแก้มแดงไม่ดูเพราะว่ามันอวสานเรียบร้อยแล้ว
โอ้ โอ้ขนาดนั้นเลย
หลังๆชอบดูคุณเดชสัตว์สถานสถานสถาน
เออไม่ดูบ่วงด้วย
ไม่ได้ดูหรอกโยมอาตมาอ่านหนังสือพิมพ์เลยจำเรื่องที่ละครมาแซว
อ๋อ
ถามหลวงพี่หน่อยได้ไหมฮะ
ถามว่าไง
กระเทยอย่างพวกหนูตายตอนไหนฮะ
อืม
ตายตอนไม่หายใจสิโยมไม่ถูกฮะตายตอนเอามีดแทงแล้วกันเอามีดแทงก็ไม่ตายแต่เป็นผู้ชายมาก่อนดูอึดฮะแล้วตายตอนไหนโยมตายตอนเจอกันฮะเอาเจอกันตายได้ไงเวลาพวกหนูเจอกันไว้ตายแล้ว
อืม ยังไง โอ้ย
เออตายง่ายเนาะแค่เจอกันก็ตายได้
เขาอุทานเขาทักกัน
หลายท่านกอดอกเลย
ครับ
ผมเรียกหลวงลูกได้ไหมครับผมไม่เรียกหลวงพี่ได้ไหม
น่ะ
อายุเป็นลูกผมอย่าพูดเรื่องสีเล่นมันอันตรายครับตอบมันตรงๆชอบสีไหนอยู่สีอะไร
อืม
อาตมาไม่เคยแอบเลยตอบตรงทุกครั้ง
ว่า
อาตมาชอบสีมัคคาฉะนั้นคนไทยขอให้มีความรักความสามัคคีกัน
แน่นอน
ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองทุกคนทุกท่าน
ไม่ต้องไปแบ่งสีแบ่งพวก